เดี๋ยวจะพาไปดูงานแกะแบบเสารั้วสวยๆเนียนๆนะครับ แล้วก็จะพาไปสอบถามทีมงานที่น่ารักของเราว่ามีเคล็ดลับอะไร เสาถึงได้ออกมาสวยมาเนียนอย่างนี้ แล้วหลังจากที่แกะแบบเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำอะไรต่อไป เสาโชว์รั้วนะครับ เสารั้วโชว์ด้านข้างของเรา หลังจากที่จับเสี้ยมแล้วก็ฉาบแล้วจะได้ สามสิบคูณสามสิบนะของเรานะครับ จะได้ขนาด สามสิบคูณสามสิบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำไมถึงออกมาสวยงามและก็เนียนขนาดนี้ แล้วมีเคล็ดลับอะไรกันนะครับ สั้นๆง่ายๆก่อนที่จะเข้าห้องสัมมนากันนะฮะ เสียงดังฟังชัดไหมครับ สวัสดีครับคุณกรกฎ ทีมงานช่างเรากำลังแกะแบบเสารั้วอยู่ เสารั้วของเราเมื่อฉาบออกมาแล้วจะได้ สามสิบคูณสามสิบ อันนี้โชว์ด้านข้างและก็ด้านหน้าเหมือนกับฝั่ง เหมือนกับฝั่งเฟสห้าฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ เหมือนกับเฟสห้าฝั่งตรงข้าม อันนี้เราก็เทใหญ่เลย แล้วก็จับเสี้ยมอีกนิดหน่อย เทใหญ่เลย เคล็ดลับเคล็ดลับคือใช้แบบใหม่ ใช้แบบใหม่ เคล็ดลับเราคือใช้ไม้แบบใหม่ นะครับ แบบใหม่ที่เนียนๆเลย แล้วก็หาดิ่งหาแนวให้ดีตั้งแต่แรก นะครับ ปูนต้องมีคุณภาพ ต้องใช้ปูนโครงสร้างนะ ใช้ปูนโครงสร้าง อย่าไปคิดประหยัดใส่ทรายซะเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเขียวเข้มเลย เขียวเข้มเลย ถ้าแบบใส่ทรายเยอะจนเกินไป หรือว่าหินเยอะเกินไปเนี่ย มันจะโชว์ มันจะโชว์หินแล้วก็ มันจะไม่เขียวเข้มอย่างเงี้ย เนียนๆเลย ใช้แบบใหม่ อ่า เคล็ดลับของเราคือใช้แบบไม้ใหม่ ใช้แบบไม้ใหม่ แล้วก็หาฉากให้ได้ ให้สวยงาม หาฉากให้ได้ แล้วใช้ปูนโครงสร้างนะครับ ปูนโครงสร้างที่มีคุณภาพ ผสมในสูตรที่เหมาะสม อย่าคิดประหยัดใส่ทรายที่เยอะแยะมากมาย พอถึงเวลาแกะออกมา โอ้โห เขาเรียกว่าโบหรือว่าเป็นขุยอะ <laughs> เป็นขุยมันจะไม่เรียบเนียนแล้วก็ สวยงามอย่างนี้ เห็นไหมฮะ หลังจากแกะแบบเสร็จแล้วจะต้อง พันพลาสติกทันที พันพลาสติกทันที เดี๋ยวเราลองไปถาม ถามช่างชายดูว่า ทำไงถึงสวย ช่างชายเชิญด้านนี้นะครับ อันนี้ เสาเออ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสารั้วเรานะช่างเนาะ
ครับผม
ของเราเทขนาดเท่าไหร่ครับ
เอ่อผมไทยไว้ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ๋อเมื่อจับเสี้ยมแล้ว
แบบเสียจับเรียกสามสิบคูณสามสิบครับผม
อ๋อคือจับเสี้ยมแล้วฉาบมาแล้วจะได้สามสิบคูณสามสิบ
ครับผม
อ่าทำไงเสาถึงได้เนียนอย่างเงี้ยเคล็ดลับของเราคือ
นี่ครับแบบครับแบบ
แบบ
แบบ
แบบที่ใหม่แล้วก็ได้มาตรฐาน
ครับผม
เราต้องทาน้ำมันน้ำมันอะไรไหม
ไม่ครับไม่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 ต้องทาเลย
อ๋อเป็นแบบไม้อัดฟิล์มดำ
ครับ
ถ้าเป็นไม้อัดที่แบบธรรมดาที่ไม่ใช่ฟิล์มดำมีผลไหม
ก็จะไม่เนียนไม่เนียนเลย
มีผลเนาะ เออมันจะไม่เนียนเนาะ
ครับ
ถ้าฟิล์มดำนี้มันจะมันจะเนียนนะครับนี่ นี่อ่าเทยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ด
ครับผม
จับเสี้ยมแล้วได้สามสิบคูณสามสิบ
ครับผม
อ่าหลังจากแกะแบบแล้วทำอะไรต่อครับนี่
เอ่อแกะแบบเสร็จเดี๋ยวจะหาลายก่อก่อแล้วก็จะหาหาลายเสี้ยมอีกครับก่อเสร็จเททับหลัง
อ่า อันนี้เราต้องพันพลาสติกไหม เสา
อ่ะไม่ต้องครับเดี๋ยวมุมรดน้ำรดอะไร
อ๋อผมใช้วิธีการพรมน้ำแต่ถ้าเป็นเสาบ้านเสาบ้านเสาลงจอดรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะ
พันพลาสติก
เราพันพลาสติกทันทีแต่ตัวนี้เราจะใช้ step ของการรดน้ำ คือฉีดน้ำเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะช่างเนาะเช้าเย็นระหว่างกลางวันก็ฝากฉีดด้วย
ครับผม
หลักๆคือแบบตัวนี้
ครับแบบ
อ่าแบบที่ใหม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ การเข้า แบบเกี่ยวกับแนวเกี่ยวกับดิ่งเนี่ยก็ต้องชัดเจนเนาะ
ครับผมครับผมต้องหาลายครับลง
เราต้องหาได้แนว หาลายช่างชายจะดูลายให้ตลอดว่าบางบางทีที่มันไม่ตรงมันไม่ได้ฉากจะวางตรงไหนยังไงเพื่อให้ออกมาแล้วมันสวย
ครับผม
ตามแนวช่างชายจะดูให้ตลอดขอบคุณมากครับช่างชายครับ เสาเสารั้วเราจะเป็นเสาโชว์เหมือนฝั่งตรงข้ามไหมครับ อันนี้เฉพาะด้านข้างบ้านหลังแรกแล้วก็หน้าบ้านทุกๆหลังแต่ระหว่างบ้านระหว่างบ้านระหว่างระหว่างแนวเขตหรือว่ากำแพงระหว่างบ้านหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย ก็จะเป็นกำแพงทึบปกติก็ใช้เสาเล็กปกติไม่ใช่เสาใหญ่เงี้ยอันนี้คือเทออกมายี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ดหมายถึงหน้าของเสานะครับเมื่อฉากมาแล้วจะได้สามสิบคูณสามสิบสวยงามเว้นช่องแต่ละช่องคือสองเมตรห้าสิบ แกะแบบเสร็จฉีดน้ำทันทีนะครับฉีดน้ำที่ลดการคาย น้ำของปูนทำให้ปูนเซ็ตตัวและมีความแข็งแรงเพิ่มยิ่งขึ้น เนี่ยแบบไม้อัดฟิล์มดำนะครับมันจะเนียนแล้วใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะเนียนเรียกว่าไม้อัดฟิล์มดำ ของเราของเราใช้กี่มิลนะช่างเนี่ย
สิบห้าครับผม
ไอตัวนี้สิบห้ามิล ของเราใช้หนาสิบห้ามิลไม้อัดฟิล์มดำสิบห้ามิล
เราทำเจ็บแล้วก็สามารถใช้งานต่อไปได้อีก
เราใช่เราสามารถใช้งานต่อได้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วจบนะ โอ้แนวเสาจะสวยงามโอ้โหบ้านเดียวชั้นเดียวสองห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถเนื้อที่แปลงนี้ห้าสิบสี่ตารางวาแปลงถัดไปเป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสามและห้าแปลงสุดท้ายเป็นห้าสิบห้าตารางวาดูเนื้อที่ห้าสิบสี่ตารางวาสิครับว่ามันสวยงาม ลงตัวใหญ่อลังการขนาดไหน จุดจอดรถเหลือเฟือจะได้ที่กว้างตรงมุมซ้ายมุมซ้าย ตรงมุมซ้ายเสาแรกที่ช่างชายยืน นะ แล้วก็จะ เขาเรียกว่าบีบไปด้านหน้าเฉียงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้บีบแน่นนะบีบแบบเหลือเหลือน้อยกว่ามุมตรงนี้ เพราะที่เราไม่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ได้ฉาก เวลาตอนเราตีผังเราเอา แปลนแปลนบ้านหรือว่าแปลนพื้นเป็นเกณฑ์ เพราะตบซ้ายตบขวามันก็จะสะบัดทั้งหลังนะบ้านนะเวลาเวลาเราตอนเราตีผังหันซ้ายขวาไม่ใช่ว่าจะไปหันเสาที่เสาเพียงแค่ต้นเดียวได้นะเวลามันหันมันหันทั้งแปลนเลยครับ นี่โอ้โหสวยงามเลย วันนี้เทเสา เทเสาไอ้รั้วหลังในต่อครับ
ทำแถวหน้าตลอดเลยครับ
อ๋อทำแถวหน้าเป็นเสาใหญ่
ครับผม
เสาใหญ่สามสิบคูณสามสิบของเราจะมีด้านข้างบ้านหลังแรกเหมือนฝั่งตรงข้ามเฟสห้าใช่ไหมครับเพราะว่าต้องการโชว์เป็นงานโชว์แล้วก็ใส่รั้วระแนง ไม่ได้ก่อทึบ แล้วก็เป็นเสา หน้าบ้านทุกๆหลัง จะเป็นสามสิบคูณสามสิบ ทุกหลัง แล้วเราระหว่างระหว่างมุมบ้าน นะครับมุมแนวเขต กับตำแหน่งแรกของเสาบ้านเนี่ยเราจะมีช่องเล็กๆด้วยนะเราจะไม่ให้เป็นเสาเดียวล้นๆโดดๆเหมือนช่องนี้ก็จะมีเสามุม ตามแนวเขตโฉนดแล้วก็เสา ต้นถัดมาที่ตรงกับเสาลงจอดรถ เราจะไม่ถ่างเป็นเสาเดียวอย่างนี้ทุกหลังจะเป็นประมาณนี้ให้มันดูสวยงามดูมีมิติ อ่าดูมีลูกเล่นหน่อยไม่ใช่ล้นๆโดดๆอะไรขนาดนั้น โอเคนี่บ้านหลังที่หนึ่งนะครับหลังที่สองหลังที่สาม Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านขวามือติดกับถนนลาดยางมีเพียงแค่ห้าหลังเท่านั้นนะครับตอนนี้ว่างเพียงแค่หนึ่งหลังเท่านั้น ถ้าบ้านเสร็จก็จะมีลูกค้าที่จะมาซื้อเงินสดแล้วก็จะมีลูกค้าที่อยากที่เห็นบ้านเสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเยอะแยะมากมาย โอเคนะครับ เป็นไปได้ณวินาทีนี้ณวันนี้ยังมีลูกค้าติดต่อสอบถามมาและมีโครงการอื่นขึ้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ลูกค้าสนใจบ้านอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเช่นกัน อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปแล้วก็บอกว่าทำไมมีแต่คนอื่นที่ทำได้เพราะเรายังไม่ได้เริ่มนี่ครับ โอเคนะ รั้วใช้อิฐบล็อกใช่ครับรั้วเราใช้อิฐบล็อกครับผมคุณอำนาจนี่ไงด้านหลังผมสั่งมาแล้ว รั้วเราใช้อิฐบล็อกแต่ว่าบ้านเราใช้อิฐแดงหรือว่าอิฐมอน นะอิฐแดงแฝด ขอบคุณมากครับคุณจักรภพคุณ กรชัยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจสอนทีมงานเราซูเปอร์ วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีเสาร์อาทิตย์นี้รุ่นที่สิบเจ็ดแล้วนะแป๊บเดียวรุ่นที่สิบเจ็ดแล้วอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีแล้วแล้วเจอกันในโอกาสต่อๆไปครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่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 เห็นภาพอย่างนี้ให้ได้นะครับทุกคนเราจะต้องเห็นภาพว่าวันหนึ่งเราได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองแล้วภาพในหัวต้องชัดเจนแล้วมันจะกลายเป็นความจริงสวัสดีครับบ๊ายบาย ต่อไปมันต้องเป็นเราต่อไปมันต้องเป็นเราต่อไปมันต้องเป็นเราเนี่ย